สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง กับเมนูแซ่บๆ คือเก่า มาพี่น้องมา มื้อนี้ได้ต้มปลาค้อใหญ่ใส่มดแดง มีไข่เปียนพร้อม อันนี้กะหัวเพิ่น พุ้นนะ ใส่มดส้ม มดแดง แล้วก็มีไข่เปียนมดแดงพร้อมครับ โอ้ย พุ้นนะ ปลาค่อนาสองโต <laughs> มีแต่ตัวใหญ่ๆ งามๆ นะครับ อันนี้แจ่ว แจ่วปกนะครับ มาพี่น้องมา สดฮ้อนๆ โต้ลมหนาวเบิ่ง บรรยากาศกำลังหนาวบ้านเฮา ลมหนาวมาแล้วเด้อ ส้ม ส้มแซ่บ ส้มแซ่บ ส้มนัว เข้าท่าเด้อพี่น้องเอ้ย มา จ้ำเบิ่งแจ่วเบิ่งก่อน ยังแซ่บคือเก่าอยู่บ่ จวดดีขนาด ปากก็ยังบ่หายอยู่ครับ ยังเป็นแผลอยู่ สิได้ไปซื้อยามาทาแล้วแหละ <laughs> ถ้าเพิ่นหายเองก็สิบ่หายดอกครับ เป็นคล้ายๆ เริม ตอนแรกเป็นตุ่มใสๆ ก่อนครับ เป็นตุ่มใสๆ แล้วผมบีบ บีบก็เลยเป็นแผลเลยบัดนี้ โอ้โห ฮ้อน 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 ฮ้อนนะครับ ผมหากะต้มสุก สิบ่ลวกปากสิบ่ <laughs> ฮ้อนอีหลี หากะต้มสุก เนื้อปลาดีครับ เบิ่ง เพิ่มน้ำให้แจ่ว แจ่วก็นัวๆ สูตรไอ้ต้มปลาค้อใส่ไข่มดแดงนี่ เคยกินมาแต่ใด โอ้ คักครับ ผมใส่มะขามพร้อม ใส่ไข่มดแดงพร้อมครับ อายทวนๆ ยังฮ้อนครับ ก็ต้มแล้ว โอ้ย สะออนเนื้อปลาครับ พุ้นนะ เผาก็สิคักพี่น้อง เผาก็สินัวคือกัน เผาไอ้ทาเกลือ บ้า คือสิแซ่บไปอีกแบบ ฮ้อน <laughs> ปงหม้อก็มาซดโลดนะเดี๋ยวนี้ครับ แต่ว่าทางนอกอะลมเย็นเย็น ลมแฮงคัก ตอนแรกว่าสิเอาบรรยากาศทางนอกมาฝากพี่ต่อน้อง แต่ว่ามันลมแฮงหลาย ย้านเสียงลมมันดังเข้าไมค์โพดครับ คือสิเบิดฝนแล้วล่ะบาดนี้ครับ ตกอยู่สองสามมื้อมื้อยาม สุดยอด สุดยอดต้มปลา พี้ หัวเพิ่น อุ้ย เนื้อหลายคัก เบิ่ง เอาออกไปก่อน <laughs> พี่น้องสิว่า สิมาซ่อมกินหัวให้เบิ่งอยู่นี่บ่ สิว่าครับ พี้ อีกหัวหนึ่งครับ สองโต บ่าวแดงต้มสองโต ปลาช่อนนา นี่ครับ ต้มสองโตเลย ซดเข้ากันกับมดแดง ว้าว คักขนาด ขนาดในอากาศหนาวๆ <laughs> ซดต้มเข้าไปจนเหื่อออก โอ้ แซ่บนะครับพี่น้อง แต่ว่าอิ่ม แต่ว่าอิ่ม <laughs> หนักข้าวหลายโพด ขอบคุณขอบคุณหลายๆ นะครับพี่น้อง เอาเมนูต้มปลาค่อใส่มดแดง ใส่มดส้มนะครับ มีไข่เปียนมาแจมพร้อม แซ่บๆ เนาะกันนะครับพี่น้องนะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ นะครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องทุกคนทุกกำลังใจ ที่เป็นกำลังใจให้บ่าวแดงมาโดยตลอดนะครับ ฝากพี่ต่อน้องสู่คู่สู่คน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวแดงแหน่เด้อครับเด้อ ขออนุญาตลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อน เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ